สวัสดีครับคุณหนูหนูครับ คุณหนูหนูมาฝึกผันวรรณยุกต์กันนะครับ กอากา กาเอกกา กาโทกา กาตรีกา กาไม่จัตวากา อ่านรวมกันครับ กากาก้ากากา กออีกี กีเอกี กีโทกี กีตรีกี กีไม่จัตวากี อ่านรวมกันครับ กีกีกี้กีกี กออูกู กูเอกกู กูโทกู กูตรีกู กูไม่จัตวากู อ่านรวมกันครับ กูกูกู้กูกู กออำกำ กำเอกกำ กำโทกำ กำตรีกำ กำไม่จัตวากำ อ่านรวมกันครับ กำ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  กอไอไก่ ไก่เอกไก่ ไก่โทไก่ ไก่ตรีไก่ ไก่ไม่จัตวาไก่ อ่านพร้อมกันครับ ไก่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  กออัวกัว กัวเอกกัว กัวโทกัว กัวตีกัว กัวมจัตวากัว อ่านพร้อมกันครับ กัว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  กอเอาเกา เกาเอกเกา เกาโทเก้า เกาตรีเก้า เกาไม้จัตวาเก๋า อ่านรวมกัน เกาเก่าเก้าเก๊าเก๋า